สวัสดีครับ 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 วันนี้ดวงดีพระเครื่องนะครับ ก็มาอัดวิดีโอนะ มาอัดวิดีโอมีพระใหม่เข้ามานะครับ มีพระใหม่เข้ามาก็มาอัดวิดีโอนะ มาอัดวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะครับ มาอัดวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ก็วันนี้ก็เริ่มรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกเลยก็เป็นรายการเป็น รายการพระปิดตาปลดหนี้ครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ พระปิดตาปลดหนี้พร้อมบัตรสมาคมหนึ่งใบนะครับพร้อมบัตรสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยหนึ่งใบครับนี่พร้อมกล่องไปตรวจมาเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบมาว่าเป็นพระแท้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตรวจสอบมาแล้วเป็นพระแท้นะครับ ตรวจสอบมาว่าเป็นพระแท้นะแล้วก็เลยนำมาจำหน่ายครับนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับที่ชอบเล่นพระแท้นะ ที่ชอบสะสมพระแท้นะครับ ต้องบอกก่อนนะ เอฟ ซี ที่ชอบเล่นพระแท้หรือ เอฟ ซี ที่หลงทางนะครับ ก็มาดูคลิปของดวงดีได้นะครับ ดวงดีมีพระแท้นะครับ มีพระแท้ราคาแบ่งปันและก็บางองค์ก็มีพระแท้พร้อมบัตรรับประกันให้นะครับ บางองค์ผมก็มีพระแท้พร้อมบัตรรับประกันให้นะ ก็สบายใจได้นะครับ ซื้อขายกับดวงดีนะ จะมีบัตรหรือไม่มีบัตรนะ ต้องบอกก่อนว่าดวงดีเล่นแต่พระแท้ดวงดีประกันให้นะครับ ดวงดีรับประกันให้ รายการแรกนะครับ ก็เป็นพระปิดตานะ ชัดไหม เป็นพระปิดตานะครับนี่รายการแรกเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับ พระปิดตาปลดหนี้นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ วัดโพศรีสะอาดนะจะสร้างปีสองห้าหกสามนะ เป็นพระปิดตายุคต้นรุ่นแรกเลย เป็นพระปิดตายุคต้นรุ่นแรกเลยต้องบอกก่อนว่าเป็นพระปิดตายุคต้นรุ่นแรก เนื้อไม้ตะเคียนนะครับ ปีพศสองห้า หกสามนะครับ พร้อมบัตรสมาคมหนึ่งใบแบบนี้ จะสร้างน้อยนะพระชุดนี้จะสร้างน้อยต้องบอกก่อนว่าได้รับความยอดนิยมเนี่ยระดับต้นๆเลยของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ย วันนี้น้องมีมาแนะนำหนึ่งองค์นะครับนำมาแบ่งปันหนึ่งองค์พร้อมบัตรรับประกันให้หนึ่งใบแบบนี้ พร้อมบัตรรับประกันให้หนึ่งใบแบบนี้นะครับนี่พระสวยเลยนะไม่บินไม่ลานเลยนะต้องบอกพระสวยเลยนะ พระสวยเลยพระจัดว่าอยู่ในโหมด หมดอยู่ในโหมดสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องบอกแบบนี้นะครับนี่ แบ่งบูชาองค์ละนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาท ดวงนี้แบ่งบูชาองค์ละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับใครเผื่อใครสนใจนะ องค์ละ ห้าพันห้าร้อย บาทราคานี้ไม่แพงนะครับราคานี้ต้องบอกก่อนว่า ราคาเนี้ยไม่แพงไม่แพงนะครับไม่แพง ไม่แพงแน่นอนนับปัจจุบันเนี่ยเขาตามหากันให้กวักนะ สำหรับรุ่นนี้นะครับณปัจจุบันตามหาให้กวักรุ่นนี้ก็มีกำไรนะครับ ห้าพันห้าร้อย เนี่ยก็แต่ก็กำไรหลักร้อยต้องบอกก่อนว่า บอกตรงๆว่ากำไรหลักร้อยนะครับไม่ได้กำไรอะไรเยอะนะครับไม่ได้กำไรเยอะเอามาแบ่งปันนะครับ เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะ พร้อมบัตรรับประกันพระแท้ด้วยหนึ่งใบนะจากสมาคมพระเครื่องบูชาไทยบัตรเนี้ยสามารถตรวจสอบได้โดยสแกน คิว อาร์ Code นะครับ บัตรนี้สามารถตรวจสอบได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ง่ายดายนะครับง่ายดายบางบัตรบางรุ่นเนี่ยไม่มีไม่มี คิว อาร์ Code แบบนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ออกมามี คิว อาร์ Code ก็สแกนตรวจสอบง่ายนะครับพระแท้บัตรแท้นะสบายใจได้ พระแท้บัตรแท้เนี่ยเอา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับนี่พระปิดตาปลดหนี้ แบบนี้สวยเดิมเลย สวยเดิมเลยแบบนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะ ห้าพันห้าร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย บาท ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับใครสนใจทักน้องมาได้เลย สนใจทักน้องมาได้เลยนี่ไปพร้อมแบบนี้เลยไปแบบนี้เลยนี่ ห้าพันห้าร้อย บาทครับรายการแรก รายการแรก ห้าพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน รายการที่สองเป็นสังกระจายนะสังกระจายหลวงปู่มหาศิลาเนื้อนวะนะครับ รายการนี้เป็นพระสังกระจายนะครับพระสังกระจาย พระสังกระจายนะครับรุ่นหมื่นศิลานะครับเนื้อนวะโลหะปีสองห้าหกห้าถึงปีสองห้าหกนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเอง พระสังกระจายนี่เป็นสังกระจายสร้างน้อยครับต้องบอกก่อนว่าสร้างน้อยเนื้อนวะเนี่ยสร้างน้อยจะสร้างน้อย มาพร้อมบัตรรับประกันจากสมาคมพระเครื่องพระพุทธไทยหนึ่งใบนะครับมาพร้อมบัตรรับประกันหมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับ หมายเลขเจ็ดสิบแปดน่าจะเป็นหมายเลขเจ็ดสิบแปดนะติดไว้แฟนคนเขียนเดี๋ยวจะดูหมายเลขก่อนนะครับแป๊บนึง อ๋อหมายเลขสามเออเจ็ดสิบแปดครับถูกต้องนะครับหมายเลขเจ็ดสิบแปดดูใต้นี้เห็นไหมครับ หมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับแบบนี้นี่หมายเลขเจ็ดสิบแปด พระสังฆจาย แบบนี้ พระสังฆจาย แบบนี้ มีกินไม่มีหมดนะครับมีกินตลอดกาลมีกินไม่มีหมดนะครับพระสังฆจายนะครับ ความเชื่อนะครับของคนจีนนะว่าพระสังฆจายเนี่ยบูชาแล้วจะทำให้ตัวเองเนี่ยมั่งมีสีสุขนะครับมีกินไม่มีหมดนะครับมีกินไม่มีวันจบสิ้นนะครับมีกินอิ่มหนำสำราญตลอดปีตลอดชาติครับตลอดเลยตลอดไปเลยว่าว่าไปประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย พระสังฆจายนะรูปหล่อสังฆจายนะครับหลวงปู่มหาศิลาเนื้อนวะนะครับปีสองห้าหกห้าถึงหกหกนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะแบ่งบูชาองค์ละ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้ไม่แพงนะครับราคานี้ไม่แพงต้องบอกว่าหายากนะสร้างประมาณหนึ่งร้อยองค์นะรุ่นนี้ สร้างประมาณหนึ่งร้อยองค์นะครับเนี่ยสร้างประมาณหนึ่งร้อยองค์ต้องบอกก่อนว่าสร้างประมาณหนึ่งร้อยองค์เลยก็ เป็นรายการที่ น่าใช้อีกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับมีราคาติดไว้เรียบร้อย หกพันเก้าร้อย บาท พระสังกัจจายนะ หกพันเก้าร้อย บาทหมายเลข ปึ๊บติดก่อน หมายเลขเจ็ดสิบแปดใช่ไหมเออหมายเลขเจ็ดสิบแปดเนี่ยหมายเลขเจ็ดสิบแปด เห็นไหมครับเนี่ย สวยเดิมเลยพระสังกัจจายนะ สวยเดิมเลยแบบนี้ สนใจทักมาได้เลยนะครับน้องมีแบ่งปันให้น้องมีแบ่งปันให้ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทสนใจทักน้องมาได้เลยสับหลวงปู่มหาศิลาตอนนี้แรงไม่หยุดนะครับแรงไม่มีตกเลยต้องบอกก่อนวัตถุมงคลของท่านเนี่ย ทุกรุ่นเลยนะครับทุกรุ่นเลย ทุกรุ่นเลยแรงไม่มีตกนะครับแรงไม่มีตกครับ แรงไม่หยุดแรงไม่มีตกจริงๆนะครับแรงไม่มีตกจริงรายการต่อไปเลยเป็นนี่แล้วกัน เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยมั่ง รายการต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับนี่ สมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะครับ สมเด็จเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะ สมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์ใหญ่เอวใหญ่นะนี่มันคือสมเด็จยอดนิยมของท่านเลยนะครับสมเด็จยอดนิยมเลยจะจะสร้างด้วยกันเนี่ย สองขนาดมีทั้งพิมพ์เล็กนะครับเขาเรียกพิมพ์คะแนนนะพิมพ์เล็กพิมพ์คะแนน พิมพ์เล็กเป็นพิมพ์คะแนนนะครับอันนี้ก็ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะก็ยอดนิยมเลยเป็น เป็นพระระดับต้นๆเลยนะครับเป็นพระระดับต้นๆเลยได้ที่ได้รับความนิยมมากเลยเนี่ยของหลวงพ่อกวยนะ ของหลวงพ่อกวยนี่แบบนี้ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเอวใหญ่เอวก็ตรงนี้นะครับเอวเอวจะมีเอวเล็กและเอวใหญ่นะครับอันนี้เป็นเอวใหญ่ ตามหน้าบัตรที่เขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับ สมเด็จ พระหลังพระศรีวลีนะครับสมเด็จหลังศรีวลีนะ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามพิมพ์ใหญ่เอวใหญ่นะครับเนื้อผงปีสองห้าหนึ่งห้านะราคาหนึ่งพันห้าเอ้ยห้าพันห้าร้อยบาทหน่อยหนึ่งพันห้าร้อยบาทก็จะขาดทุนห้าพันห้าร้อยบาทนะครับนี่แบบนี้ แบบนี้ ห้าพันห้าร้อยบาท ห้าพันห้าร้อยบาทนะ เผื่อใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับร้านพระเครื่องดวงดีนะครับก็ศูนย์หกหนึ่งนะสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับย้ำอีกทีนะครับ ช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับเป็นช่องทางติดต่อทางร้านเลยนะสนใจพระเครื่องรุ่นไหนก็ทักทายมาได้นะทางร้านยินดีประกันพระแท้ให้ทุกรายการนะครับทางร้านเนี่ยประกันพระแท้ให้ทุกๆรายการเลยต้องบอกก่อนว่ารับประกันพระแท้ทุกรายการอยากได้พระแท้นะอยากได้พระแท้พระสวยนะครับนึกถึงร้านดวงดีได้เลยนะครับนึกถึงร้านดวงดีได้เลยดวงดีนี่เอา ห้าพันห้าร้อย บาทนะ นึกถึงร้านดวงดีได้เลยนะครับดวงดีมาด้วยใจจริงนะครับมาด้วยความซื่อสัตย์นะครับร้านดวงดีมาด้วยความซื่อสัตย์นะครับมาด้วยใจจริงนะครับถ้าไม่มีลูกค้าดวงดีก็อยู่ไม่ได้นะครับต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับสำหรับผมนะ ลูกค้าเนี่ยสำคัญที่สุดเงินสำคัญเงินก็สำคัญนะครับแต่ลูกค้าสำคัญกว่านะครับเงินก็สำคัญนะครับแต่ลูกค้าสำคัญกว่าครับพูดกันตรงๆแบบนี้แหละครับเงินก็สำคัญแต่ลูกค้าสำคัญกว่าครับอยากให้ได้ลูกค้าทุกท่านนะครับมาอุดหนุนร้านดวงดีนะครับรับประกันพระแท้นะครับรายการต่อไปรายการสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะก็เป็นนะครับเป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมัน พิมพ์คะแนนเนี่ยแบบนี้พิมพ์คะแนนนี่ก็จะองค์จะเล็กกว่าองค์ใหญ่นะพิมพ์คะแนนแต่อันนี้เป็นหลังเรียบนะครับนี่เป็นหลังเรียบพร้อมบัตรรับประกันให้ด้วย พิมพ์คะแนน บัตรจากเว็บกันเว็บดีๆนะครับอันนี้เป็นเว็บดีๆนะบัตรสีเหลืองบัตรเนี่ยจะไม่เหมือนกันผมเล่นหาอยู่ประมาณสี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าสถาบันนะครับเป็นบัตรที่ตรวจสอบได้นะครับเราก็เล่นได้นะบัตรที่ตรวจสอบได้บัตรเก๊เนี่ยหรือบัตรปลอมเนี่ยเป็นบัตรที่ตรวจสอบไม่ได้นะครับต้องระวังนะครับบัตรตรวจสอบได้ต้องสามารถสแกนได้นะครับสแกนมาเข้าไปที่เว็บไซต์ตรงนั้นได้นะครับ สแกนเข้าที่เว็บไซต์ได้ครับก็คือเป็นบัตรมาตรฐานประมาณนี้นะครับ รายการสุดท้ายครับของคลิปนี้นะก็เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จหลวงพ่อกวยพิมพ์คะแนนนะปีสองห้าหนึ่งห้าเนื้อผงน้ำมันนะครับวัดโคสีตารามเป็นวัดของท่านเลยนะ เป็นวัดของหลวงพ่อกวยเลยนะครับวัดโคสีตารามเนื้อผงน้ำมันเนี่ยพระชุดนี้ผมพอมีแบ่งหลายองค์นะ พระชุดนี้พอมีแบ่งหลายองค์สวยๆเลยทุกองค์เนี่ยแบบนี้ สมเด็จพิมพ์คะแนนแบบนี้ ปีพิมพ์คะแนนปีสองห้าหนึ่งห้านะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ หลังเรียบ คะแนนเนี่ยก็องค์จะเล็กกว่าองค์ใหญ่ๆเนี่ยก็ดูเห็นว่าเปรียบเทียบเห็นไหมครับเขาถึงเรียกคะแนนเห็นไหมถ้าองค์ใหญ่ก็จะใหญ่เท่าสมเด็จทั่วไปนะครับ พิมพ์คะแนน ราคาแบ่งปันเลยนะครับราคาแบ่งปันเลยของมีจำนวนจำกัดนะใครสนใจเอา หนึ่งพัน บาท รายการนี้ผมขออนุญาตเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทพอคนขายคนอื่นเขาขายพันสองพันปล่อยเขาเราขาย หนึ่งพัน บาทพอ ดวงดีพอมีกำไรแล้วก็เอานะครับดวงดีพอมีกำไรก็ ก็จัดนะไม่ไม่ไม่ซีเรียสไม่เครียดนะครับ สมบัติผัดกันชมแบ่งกันไปศึกษานะแบ่งกันไปศึกษานะก็ช่องทางการติดต่อต้องขอย้ำอีกทีนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะช่องทางการติดต่อนะครับขอย้ำนะครับศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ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 